ใช่ไหม นะแอดก็คิดว่าอย่างนั้นอ่ะ นั่นคือทางออกที่ดีที่สุดนะ เออแล้วถามว่าใครจะซื้อแต่ว่าก็ซื้อ ซื้อบ้านพร้อมที่ดินก็โอเคนะเออโอเคนะ ใช่ไหม อันนั้นก็จะเป็นทางออกที่ดีอยู่แต่ เอฟ ซี ลองคิดอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาไม่ขายนะถ้าเกิดเขาอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ เออไม่ขายแต่อยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่าเห็นไหม อยู่ตรงนั้นก็คือจบเหมือนกันนะก็คือเขาก็เข้าโครงการ นะครับเข้าโครงการนะเออ เราไม่ทิ้งกันนะครับโครงการของรัฐทางนี้นี่โอเคที่สุดแล้วนะครับนะ เออถ้าเข้าโครงการของรัฐได้นี่ก็คือโอเคที่สุดก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกัน คนที่ซื้อก็แม่แม่ ก็ไม่ไม่รู้สิซื้อแล้วจะไปให้ใครยังไงใช่ไหมล่ะแล้วไม่มีใครจะไปอยู่ไงตรงนั้น ใช่ไหมนอกจากขายชาวบ้าน เออขายบ้านแล้วก็พร้อมที่ดินพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาคงเอาแหละแต่บ้านเฉยๆเขาคงไม่เอาแต่บ้านพร้อมที่ดินมันอยู่ได้เลยนะก็คงเอา เออขายให้ประมาณหนึ่งไม่แพงมากก็เอาอยู่ แล้วก็ได้เงินก้อนหนึ่งก็คงไปนะ ใช่ครับผมก็เขาเขาต้องการเป็นเอกเทศไง เอฟ ซี <laughs> เขาต้องการเป็นเอกเทศเนี่ยต้องการเป็นส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยนะเห็นไหม คนเรามันต้องมีความหวังนะออกมาก็คือสร้างมุมมองความหวังไว้นะอืมเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ อ่าเป็นของตัวเองนะครับเขาคิดของเขาแบบนั้นนะครับเป็นของตัวเอง คุณ พี เค นะครับสวัสดีครับผม ถูกแต่แต่อย่าลืมว่าเราไม่สามารถจะคาดเดาอนาคตไงอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้มันเป็นเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้บ้างใช่ไหมอนาคตเขาไม่รู้ เออมันเดาไม่ได้ถ้าอนาคตเรารู้เราก็แทงหวยอย่างเดียวสิถูกไหม อ่าเรารู้ว่ามันจะออกอะไรแล้วก็แทงอย่างเดียวละนะถ้ารู้อนาคตนะ ถ้าอย่างนั้นเขาไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเปลี่ยนยังไงเป็นแบบไหน เอ่อหุ้นจะขึ้นหรือลงก็ไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้ พอออกมาแบบนี้มันกลับตาลปัตรไงมันกลับลำไม่ได้แล้วกลับตัวก็ไม่ได้ ก็ชาวบ้านไง ชาวบ้านไง เออชาวบ้านอ่ะ ก็ก็ซื้อได้ชาวบ้านเพราะมันโอ้มีพร้อมทุกอย่างทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอ่ะ นะ แอดว่ามันพอได้อยู่นะชาวบ้านเออ แต่ถ้าเขาไม่ขายแล้วเขาอยู่ตรงนั้นเลยนะก็จบไป <laughs> ก็เข้าโครงการไป เอฟ ซี โครงการเราจะไม่ทิ้งกันนะครับโครงการของรัฐนะครับเออการันตีด้วยภาครัฐนะโครงการนี้ เราก็ได้รับ กันมาแล้วนะครับโครงการนี้ ก็อยู่กันด้วยกันไปนะก็จบแต่ว่าคุณก็อยู่แค่ตรงนั้นนะ คุณไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะ ใช่ไหมก็อยู่ได้แต่ตรงบริเวณตรงนั้นไปไหนไม่ได้ อืม เพราะไปไหนก็ไปกันไง แต่บ้านผู้ใหญ่กำนันไม่ไป ไปไม่ได้ไปก็มีเรื่อง นี่แหละ เอฟ ซี ขอบคุณลำเจียบนะครับสวัสดีครับผมนะครับ กับญาติที่บ้านเกิด เห็นทำคลิปอยู่ใช่ไหมอ๋อเข้าโครงการที่นู่นใช่ไหม เอาถ้าเข้าโครงการที่นู่นนะก็ดำเนินการที่นี่เลยอืมไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องอยู่ที่นี่เลยก็คือที่นี่ก็ต้องจำหน่ายนะครับไม่มีทางเลือกอื่นต้องจำหน่าย อ่าจำหน่ายไป ก็แค่นั้นนะครับ เข้าโครงการคือจำหน่ายนะครับคุณหัวเว่ยนะครับสวัสดีครับผม ต้องเข้าโครงการนี้ให้ได้โครงการใดโครงการหนึ่งนะครับ ชีวิตเปลี่ยนนะ อาธรรมดาเลยชีวิตเปลี่ยนก็ต้องธรรมดานะนะคิด คนเราอย่างว่านะจะไปโทษใครก็ไม่ได้เพราะว่า เราไม่ดูอนาคตตัวเอง โทษไม่ได้นะ ก็ใช่อยู่มันอาจจะจำหน่ายไม่ง่ายนะแต่แต่แอดว่ามันก็ไม่ยากถ้าเราดั้มราคาเออ เราดั้มราคาก็ไม่ง่ายก็ไม่ยากนะดั้มราคานะเออเห็นไหม ราคามัน มันทำให้คิดได้นะเออราคาก็ซื้อไปเก็งกำลงเก็งกำไรก็ได้ เข้าใจอยู่นะครับ เข้าใจอยู่เรื่องนั้นนะครับ คุณนางขมั่นนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ทำยังไงได้ล่ะนะครับทำยังไงไม่ได้หรอกแต่มันไม่มีทางเลือก พูดง่ายๆ เลือกเลือกยากมาก นะจริงๆเลือกยากมาก บอกเลยเลย จะให้เลือกนี่คุณวันเพ็ญนะครับสวัสดีครับถ้าให้เลือกเนี่ย มันเลือกยาก เลือกขายเนี่ยมันก็ขายยากอยู่ใช่ไหมแต่ก็ต้องขายแต่ถ้าเลือกเก็บไว้เนี่ย แล้วมาอยู่ อ่ะมันก็จบ ก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าพูดง่ายๆก็ชาวบ้านอ่ะชาวบ้านแถวๆและแวกใกล้เคียงอ่ะแถวๆนั้น นะ ก็นั่นไงนะครับนั่นแหละนะครับคือการการตัดสินใจนะครับนั่นคือคือการตัดสินใจของเขา มันก็เป็นแบบนั้น มันทำอะไรไม่ได้นะครับ นั่นคือการตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เออ ใช่ครับชุดลำเขาเพียบเลย <laughs> อะ เออชุดลำเขาเยอะมากนะครับเพราะว่าไปที่นู่นก็ต้องซื้อใหม่หมดนะครับอยู่ที่นี่มันไม่ได้ซีเรียสมากมายใช่ไหมแต่อยู่ที่นู่นก็ต้องซื้อใหม่ ให้เข้ากับระบบเขาให้ได้นะมันก็จะเป็นอย่างนั้น เออ ก็นั่นน่ะสินะครับ ทำยังไงได้นะครับ คือ ณัฐนันท์เขาอาจจะเอาไว้แค่อยู่เฉยๆนะ เออเขาเอาไว้ที่อยู่เฉยๆมันมีบ้านมีอะไรให้พร้อมโอ้โหมีครบเลยเอาไว้อยู่เอาอยู่ทำไร่ทำนา <laughs> เออ อยู่ทำไร่ทำนาเขาเขาก็อยู่กันได้แอดว่าขายถูกๆหน่อย เออขายถูกๆหน่อยโถ่เอ้ยนะครับได้อยู่แล้วแอดว่า เออ ปลูกนู่นปลูกนี่กินนะครับได้อยู่แล้ว ใช่ครับผมชาวบ้านเขาจะซื้อเองนะเพื่อนบ้านเขาจะซื้อไปทำไมโอ้โหเขาไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้ว นอกจากอยู่ให้เป็ดอยู่เออถ้าก็เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะเออมันก็เป็นไปได้นะเลี้ยงแมวมั่งนะครับ อ่าเลี้ยงหนูนะครับ นะ เอามาทำนู่นทำนี่ได้ถ้าจะทำมันได้นะครับโครงการของเขามีเยอะ เออ ตอนนี้ก็ นอนกันคนละที่และคนละหลังกันอยู่แล้วนะครับ นะ เออสัตว์นี่นอนคนละที่แล้วนะตอนนี้นะครับเออ อยู่กันคนละมุมคนละที่แล้ว นะมีบ้านเยอะแต่ว่า นะครับ ยังคิดขายเลยใช่ไหม มาอยู่ใกล้ลุงป้ามากกว่าใช่ไหมเออก็อย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่าแกก็อยู่คนละที่กันนะกับตรงนั้นนะใช่ไหม แกก็อยู่ห่างกันอยู่นะไม่ได้อยู่ใกล้กัน เออ แต่ คุณแดงตอนแรก คิดเร็วไปนะ เออ ก็ธรรมดานะสุนะครับธรรมดานะครับที่เขาจะอยู่กันอย่างนั้นนะครับมันก็ตอนแรกเขาไม่ได้คิดอะไรเนาะ เออ แต่ว่าตอนนี้มันกลับกลับตาลปัตรกันแล้วไงเออต้องคิดกันตาลปัตรแล้วต้องทำยังไงได้ ก็ต้องว่ากันไปแหละนะครับ เอฟ ซี ในนิทานเรื่องนี้นะครับ ทำยังไงก็ไม่ได้ มองไกลกันแล้วมองเห็นหลังคาเหรอ เออ ก็ต้องเป็นเป็นหลังคาแบบไอ้นี่ละมั้งนะครับทำแบบแบบไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นะ แบบของพี่เน่ง ยกไปได้เลยบ้านนะยกไปเลยนะครับยกไม่ยากด้วย เออถ้าทำแบบนั้นนะง่าย ถ้าทำแบบอยู่ถาวรนะโอ้โหลำบากมาก เอฟ ซี ยกยกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ คิดไม่ถึงเลยไม่มีใครคิดถึงนะคุณ อืม คุณสุพรนะครับ คิดครับไม่มีใครคิดถึงนะครับไม่มีใครคิดว่ามันจะเป็นมาแบบนี้ไม่ใครนี่คาดไม่ถึงนะพูดง่ายๆคาดไม่ถึง นะไม่มีใครคาดคิดอ่ะ ใช่ไหมแบบเรื่องราวที่ผ่านมาแต่ก่อนก็เหมือนกันแต่ก่อนก็เหมือนกันก็ไม่มีใครคาดคิดแบบนี้แหละ พอสุดท้ายแล้วเป็นยังไง นะครับ เวรกรรมนะ นั่นแหละก็ตามนั้นนะครับ เขาเรียกว่าว่าอย่างนั้นใช่ไหม โอเอาอย่างนั้นเลยโออย่างนั้นก็ต้องย้ายแล้วละนะครับเออ ต้องซื้อบ้านแบบมีล้อนะเออ แอดยังคิดอยู่เลยนะ เอฟ ซี นะแอดคิดว่า อ่ะซื้อบ้านเป็นรถอ่ะ เอารถเป็นบ้านนะมันไปได้ <laughs> เราเบื่อตรงนี้เราหนีไปที่อื่นนะครับ ไปจอดที่อื่นก็ได้รถเป็นบ้าน มันสะดวกสบายกว่า เอออยากจะไปไหนก็เอาพาบ้านไปด้วยเลย จบกว่าเยอะ นะไม่พอใจใครกูย้ายไปนอนในดับในปั๊มก็ได้ <coughs> ใช่ไหม เออไปนอนในปั๊มก็ได้นอนที่ไหนก็ได้ อ่า มันก็สบาย แต่อย่างเงี้ยไปไหนก็ลำบาก เออต้องรื้อต้องโอ้โหนะงานยากอีกนะครับ เออเราทำลานให้มันดีๆหน่อย มันก็จบ ปานิดนะครับสวัสดีครับผม มันก็จบไง เอฟ ซี แต่อย่างว่าแหละเขาไม่ได้คิดกันขนาดนั้นนะเขาคิดว่าเอออยู่แล้วมันไม่ได้มีปัญหาคนเรานี้คนเรามันเปลี่ยนกันได้นะเอออุปนิสัยใจคอมันเปลี่ยนกันได้ เปลี่ยนแปลงไปได้ เพราะเพราะเราอยู่ที่เนี่ย มันมีข้างไง นะมันไม่เหมือนอย่างอยู่บริษัทเนี่ย เอฟ ซี อยู่บริษัทเนี่ย เราจะเข้าอยู่บริษัทหรือจะออกจากบริษัทมา เราเจอหน้ากันเราก็ทักทายกันเหมือนเดิมก็คือเพื่อนกันนะเหมือนเหมือนกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เออก็เจอหน้ากันถ้าเรารู้จักเราก็ทักทายกันแต่อันนี้มันไม่เหมือนกันนี่สิ มาก็แบ่งข้างกันแล้ว เออมันมีข้างไง มันมีข้างให้เลือกไง มันก็เลยกลายเป็นประเด็นแบบนี้บางทีเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยข้างเดียวกันที่ไหนได้เปลี่ยนเปลี่ยนข้าง <laughs> เออนะ เปลี่ยนข้างกันตัวย เออไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ ก็อาจจะขายให้ไอ้นี่ก็ได้นะ เออ ให้ขานี้ไปอยู่ไง นะ ไปอยู่ในนั่นให้แม่ผู้ใหญ่ เอฟ ซี เขาซื้อให้ไง เออ ให้ อ่าทวนะครับนัดดาวอังคารนะ นะไปอยู่แถวนู้นนะเออนะอยู่ใกล้ๆกันก็โอเคนะเพราะก็ถูกกันเนี่ย อีกคน มาคนเดียวเห็น ตอนนี้ลำบาก ใจใช่ไหมเออออกไป มันเป็นลุงป้าไปย้ายบ้าน ก็ มันมันมองกันได้มันมองกันได้ เอฟ ซี นะมันมองกันได้แล้วก็มองเห็น อ่าการกระทำชีวิตของเขานะครับ คนเราเนี่ยมาถ้าไม่มีความจริงใจ มันไม่มีปัญหาเลย เอฟ ซี เอาจริงๆนะ ในนิทานเรื่องนี้ถ้ามีความจริงใจเนี่ย มันจบไปนานแล้ว เออถ้าไม่มีอะไรในใจเอาง่ายๆถ้าคนเราไม่มีอะไรในใจนะธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันไม่มีปัญหาแล้วก็ตอบได้ทุกทุกคำถามอะ ถามมาต่อไปเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องเก็บไปคิดเป็นสองสามวันนะ ไม่มี เออไม่ต้องไม่อะไรคือคือถามมาก็ตอบได้เลย ในเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยเราตอบได้เลยมันเป๊ะๆเลยนะครับ แต่บางคนเขาไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเขามีหลังบงหลังบ้านนะครับ เออถ้าไม่เคลียร์ไม่ไม่ชัดเจนไม่เด่นชัดเนี่ยมันจะเข้าตัวโดยทันทีนะ เอฟ ซี เขาถึงไม่กล้า แต่ถ้าคนเรามันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเคลียร์ได้เลย ประเด็นก็ไม่มี ประวัติก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี